ถ้ายังจำกันได้เราเคยเอาเรื่องราวของปรีชาซูซูกิหรือปรีชาวงศ์ศรีแก้ว
วงแก้ว สีแก้ว
นักฟุตบอลที่ผ่านอาชีพมาหลากหลายแบบชนิดที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อว่าที่สุดแล้วเนี่ยในวัย สามสิบหก ปีของเขาจะมีโอกาสที่จะได้ไปเล่นเจลีกห้า
ครับ
เขาเคยเป็นเหมือนกับเป็นพนักงานที่บาร์อาโกโก้เป็นพวกพนักงานเสิร์ฟเป็นอะไรทุกอย่าง
อืมอืม อืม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 
คือเขาเคยเล่นฟุตบอลก็จริงแต่เขาเล่นในพวกระดับของลีกภูมิภาค
อืม อ่าฮะ
หลังลำพูนวอริเออร์ใช่ไหมที่เขาก็เคยเล่น
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วที่สุดแล้วเนี่ย เผอิญว่า เขาแต่งภรรยาชาวญี่ปุ่น
อืม
แล้วที่สุดเขาก็เลยได้ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นกับภรรยา
ฟุตบอล มันอยู่ในสายเลือดครับผม
นะพอเขาไปปุ๊บเขาก็ไปคัดก่อนหน้านั้นเขาก็เคยไปคัดแล้วนะ
อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าเขาก็มีโอกาสได้เล่นในทีมเจลีกห้า
อืม
กับโพวิเนียอาซุกะในโซนคันไซซ็อกเกอร์ลีก
อืม
แต่ถ้าจำกันได้คือ ที่เรานำเสนอตอนนั้น ลีกมันเจอโควิด
อืม
มันก็เลยยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่นอืม
มันยังไม่ได้เปิด
ครับ
พอมันยังไม่ได้เปิดปุ๊บเขาไปเช็คร่างกายนะปรากฏว่าเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายเขาฉีกขาด สโมสรก็บอกงั้นมึง ไม่ <laughs> ใช่งั้นงั้นคุณก็ผ่าไปเลยแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ลีกมันก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่คือเขายังสามารถเล่นได้นะแต่ว่า
ใช่
มันอาจจะไม่เต็มร้อยไง
อืม
สโมสรก็เลยบอกว่าไปไปผ่าเลย
ก็คือความละเอียดของของระดับ ไม่ระดับฟุตบอลในเจลีกนั่นแหละนี่ขนาดลีกห้านะเขายังมองว่า
ใช่ อืม
ระดับคุณแล้วเนี่ยในเมื่อเวลาอย่าใช้เวลาให้มันเปล่าประโยชน์ผ่าให้มัน
ใช่
เคลียร์แล้วมันให้กลับมาเล่นได้
ใช่นะครับเขาก็เลยเข้าไปผ่าซึ่งก็จะพักประมาณหกเดือน
อืม อืม
แม้ว่าสโมสรนี้จะไม่ใช่สโมสรฟุตบอลอาชีพ
ครับ
เพราะว่าคล้ายๆกับกึ่งสมัครเล่นกึ่งอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาชีพ
อืม อ่าลีกห้าใช่ใช่ อยู่แล้ว
อยู่แล้วเป็นอาชีพหลัก
อืม อืมอืม
แล้วก็มาเล่นบอลเสริมแต่สโมสรนี้ใจปั้มครับ
อืม อืม
ออกค่ารักษาให้หมด
สุดมากอันนี้คือเรื่องที่แบบว่าสุดจริง
โอ้ปรีชาซูซูกิ นะฮะเจ้าตัวพูดแบบว่าโอ้โหแบบเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการอัปเดตเส้นเอ็นของตัวเอง
<laughs>
อัปเกรดเขาบอกอัปเกรดอัปเกรด
คือถ้าเป็นบ้านเราผมว่าสามหกว่าถ้า สมมติว่าเลิกเถอะ <laughs> ไม่ต้องผ่าแล้ว
ไอ้คุยผมคุยกับนักบอลหลายคนเนี่ยสามสิบสี่ก็ไปละ
เออ เออ
เลิกละ
ผ่าทำไม
ถ้าดูแลรักษาตัวเองไม่ดีถ้ายิ่งถ้าบาดเจ็บเนี่ย
อืมอืมอืม
ไปตั้งแต่สามสิบต้นๆแล้ว
เออ
นะแต่ว่า
แต่นี่คือเขามองเห็นว่า มันสามารถที่จะพลิกกลับมาเป็นนักฟุตบอลได้อันนี้คือความละเอียดของเขา
ใช่ แต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับหมอที่ผ่าออกมายืนยันนะคะว่าผ่าเสร็จ
อืม
คุณกลับมาเตะฟุตบอลได้
เนี่ย สุดมากอันนี้ใช่เลยอ่ะ
เนี่ย พอบอกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเข้าไปผ่าเลย
อืม อืมอืม
นะฮะ สรุปแล้วนี่ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าโควิด เลิกระบาดเร็ว
อืม
เขาเองเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เล่นในช่วงต้นๆนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโควิดเนี่ยมันกินระยะเวลาไป
อืม อืม
หกถึงแปด เดือน
อ่าฮะ
กว่าที่จะฟื้นกลับมาแล้วลีกเริ่มเตะ
ฟื้นอืม
นั่นหมายความว่าเขาก็จะได้ comeback กลับมาในสภาพที่เต็ม
ฟื้นฟื้นมาดี ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห น่าติดตามมาก
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอเคนะฮะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันทั้งหมดเลยนะฮะประจำวันนี้
ครับผม